ซัมซุงกำลังเตรียมการเปิดตัว Galaxy S26 Series ที่น่าตื่นตาตื่นใจ จากข่าวลือที่เปิดเผยว่า Samsung ตั้งเป้ายอดขายของรุ่นนี้ไว้ที่ 35 ล้านเครื่อง และเป็นจุดขายหลักของ Samsung ในการเผยแพร่ธุรกิจสมาร์ทโฟนในปี 2026 แต่ที่น่าสนใจคือ Samsung มีแผนใหญ่สำหรับ Galaxy S26 Series ที่จะทำให้มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาความต้องการของผู้บริโภค และเป็นตัวเลขการประเมินที่มากกว่าตัวเลขของ Galaxy S25 Series และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Samsung มั่นใจได้ว่าจะสามารถขายได้มากขนาดนี้ นั่นคือฟีเจอร์ AI ที่จะมาเสริมทัพพร้อมกับ Galaxy S26 Series ซึ่งจะเป็นตัวเพิ่มความสนใจและสร้างความต้องการให้กับผู้บริโภค แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือการเปิดตัว Galaxy S26 Series ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ Samsung ได้ตัดสินใจเลื่อนการเปิดตัวไปเป็นวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2026 และจะมีไลน์อัพผลิตภัณฑ์ 3 รุ่นคือ Galaxy S26 Galaxy S26 และ Galaxy S26 Ultra โดยไม่มีชื่อของ Galaxy S26 Pro หรือ Galaxy S26 Edge ซึ่งถูกถอดออกจากไลน์ผลิตภัณฑ์เนื่องจากมียอดขายที่ไม่ดี สเปคของ Galaxy S26 Series ก็ยังเป็นเรื่องสนุกๆ ซึ่งคาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Exynos 2600 แต่ในตลาดหลักอย่างสหรัฐอเมริกา จีนและญี่ปุ่น จะใช้ Snapdragon 8 Elite Gen 5 for Galaxy ซึ่ง Samsung ยืนยันว่ามีประสิทธิภาพการทำงานที่สามารถรองรับการใช้งาน AI ได้อย่างแน่นอน แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชิปเซตนี้อาจจะเป็นเรื่องที่สร้างความตกลงต่างได้ถ้าคุณเป็นผู้ใช้งานที่สนใจเทคโนโลยี และสมาร์ทโฟน คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปิดตัวของ Galaxy S26 Series มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย